สวัสดีครับ สวัสดีครับ หญิงสาวคนหนึ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ด้วยเอกลักษณ์ปลอม เธอมีท่าทางเหมือนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทั่วไป แต่ใครจะรู้ว่าเธอคือเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับ ที่ถูกส่งมาเพื่อเปิดโปงความเสื่อมทรามสิบเอกรัง เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกรีตที่กดขี่ชาวบ้านด้วยการรีดไถ และความรุนแรงมาตลอด ไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะเป็นจุดจบของอำนาจของเขา นี่คือเรื่องเล่า เสียงดนตรี ปิน เดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งนั้นประมาณ 9 โมงเช้า ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ที่ยืมมา และสวมใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายเหมือนชาวบ้านทั่วไป เธอนำกระเป๋าเป้ที่มีเสื้อผ้า เอกสารการบริหารปลอม และอุปกรณ์เล็กๆสำหรับการสื่อสารฉุกเฉิน ภายนอกเธอเหมือนหญิงสาวธรรมดาที่เพิ่งได้รับการรับเข้าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลอบต ไม่มีใครสงสัยว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร ชาวบ้านรอบข้างมองเธอเป็นเพียงเจ้าหน้าที่จากอำเภอที่มาปฏิบัติหน้าที่เรียนรู้งานตามที่ระบุไว้ในหนังสือแนะนำที่ถูกทำขึ้นอย่างจงใจ ในวันแรก ปิ่นเข้าร่วมการประชุมเช้ากับเจ้าหน้าที่อบตคนอื่นๆ ทันที เธอแนะนำตัวเองว่าเป็นบัณฑิตด้านการบริหารรัฐกิจที่ได้รับมอบหมายให้มาช่วยในกระบวนการแปลงข้อมูลทะเบียนราษฎรให้เป็นระบบดิจิทัล นายก อบต ให้การต้อนรับเธออย่างอบอุ่น เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ที่ดูอายุน้อยกว่า แต่อีกด้านหนึ่ง ปินสัมผัสได้ถึงสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยจากผู้สูงอายุบางคน ซึ่งดูเหมือนจะมีอิทธิพลมากกว่าในหมู่บ้านนั้น พวกเขาไม่ค่อยพูดอะไร เพียงแต่ถามถึงภูมิหลังของเธอเป็นครั้งคราว พร้อมกับจ้องมองอย่างเฉียบคม ราวกับกำลังประเมินว่าปินจะสามารถจัดการได้ง่ายเหมือนเจ้าหน้าที่คนก่อนๆหรือไม่ ในช่วง 2-3 วันแรก ปิ่นมุ่งเน้นไปที่การปรับตัวและการสร้างความไว้วางใจอย่างแท้จริง เธอช่วยชาวบ้านพิมพ์เอกสาร จัดทำข้อมูลทะเบียนบ้านที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบ และยังได้เข้าร่วม การเดินเวรยาม รปภ ในตอนกลางคืนกับเยาวชนในพื้นที่ การกระทำทั้งหมดนี้เธอทำไปพร้อมกับการสังเกตพลวัตของหมู่บ้านอย่างเงียบๆ เธอจดบันทึกว่าใครที่มาที่สำนักงาน อบต บ่อยครั้งนอกเวลาทำการ ใครที่ดูเหมือนเป็นผู้ควบคุม และใครที่เป็นเพียงผู้ชมที่เงียบงัน ในบันทึกของเธอ ชื่อหนึ่ง เริ่มปรากฏซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า คือสิบเอกรัง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปรากฏตัวพร้อมรถราชการหลายครั้ง แต่ไม่เคยเห็นเขาปฏิบัติหน้าที่ตำรวจอย่างชัดเจน ปิ่นยังเริ่มเห็นรูปแบบที่แปลกประหลาดในการใช้จ่ายเงินของอบต เธอได้รับอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลงบประมาณของอบต ในฐานะส่วนหนึ่งของภารกิจ และจากนั้นเธอก็เริ่มตระหนักว่ามีเงินจำนวนหนึ่งถูกโอนไปโดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของงบประมาณ ความมั่นคงและความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน เธอเปรียบเทียบข้อมูลนั้นกับกำหนดการมาถึงของสิบเอกรัง และลูกน้องของเขา ทุกอย่างเริ่มก่อตัวเป็นภาพใหญ่ มีการรีดไถที่เกิดขึ้นมานานแล้ว และดูเหมือนว่าทุกคนในหมู่บ้านนั้นคุ้นเคย หรือถูกบังคับให้ปล่อยให้มันดำเนินต่อไป แต่สำหรับปิ่น นี่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถปล่อยผ่านไปได้ เธอรู้ว่าไม่ช้าก็เร็ว การเผชิญหน้าจะต้องเกิดขึ้น หลังจากอยู่ในหมู่บ้านได้1 สัปดาห์ ปิ่นก็เริ่มเห็นรูปแบบที่ทำให้เธอสงสัย ทุกวันพฤหัสบดีช่วงบ่าย จะมีแขกมาที่สำนักงานอบตและตรงไปยังห้องของนายกอบตทันทีโดยไม่มีพิธีรีตอง รถราชการติดป้ายตำรวจจอดอยู่ในลานโดยไม่ดับเครื่องยนต์ จากด้านหลังหน้าต่าง ปิ่นเคยเห็นชายร่างใหญ่ในชุดเครื่องแบบตำรวจ แต่ไม่มีป้ายแสดงยศชัดเจน เขาเข้าไปในห้อง นั่งลงโดยไม่ขออนุญาต และพูดด้วยน้ำเสียงที่ดัง นายกอบต ดูประหม่าทุกครั้งที่ร่างนั้นมาถึง หลังจากพบกันหลายครั้ง ปิ่นยืนยันว่าบุคคลนั้นคือสิบเอกรัง ตำรวจที่ควรจะประจำอยู่ในพื้นที่อำเภอ ไม่ใช่ในอบตสิบเอกรังไม่เคยมาคนเดียว เขามาพร้อมกับชายหนุ่มร่างใหญ่2 หรือ 3 คน ซึ่งน่าจะเป็นลูกน้อง พวกเขาไม่ค่อยพูดอะไร เพียงแค่ยืนอยู่ใกล้ประตู หรือบางครั้งก็นั่งอยู่ที่ระเบียงและสังเกตการรอบข้าง ชาวบ้านบางคนที่ผ่านมาดูเหมือนจะก้มหน้า หรือรีบเดินเมื่อเห็นพวกเขา แม้แต่เจ้าหน้าที่อบต ก็เลือกที่จะเข้าไปในห้องของตัวเอง ทุกครั้งที่คนกลุ่มนี้มาถึงสำหรับปิ่น นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการปรากฏตัวของพวกเขาไม่ใช่เรื่องปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากนำมาซึ่งความหวาดกลัวเช่นนี้ ปิ่นเริ่มสังเกตรายละเอียดมากขึ้น ทุกครั้งที่สิบเอกรังมา จะมีแฟ้มหนึ่งที่นายกอบต มอบให้ ซองสีน้ำตาลที่เก็บไว้ในลิ้นชัก และไม่เคยถูกบันทึกในวาระจดหมายเข้าออก บางครั้งก็ถูกสอดไว้ใต้แฟ้มอย่างเงียบๆ ก่อนที่สิบเอกรังจะจากไปอย่างเงียบๆ ปิ่นพยายามบันทึกเวลาของเหตุการณ์เหล่านี้ และเปรียบเทียบกับตารางการเงินของอบต ที่เธอเข้าถึงผ่านระบบ มันแปลกมาก ทุกครั้งที่สิบเอกรังมาถึง 1 หรือ 2 วันต่อมา จะมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากจากกองทุนสำรอง โดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน ในฐานะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในหลายพื้นที่มานาน ปิ่นรู้ดีว่ารูปแบบเช่นนี้มักนำไปสู่การรีดไถที่เป็นระบบ สิ่งที่ทำให้ปิ่นมั่นใจยิ่งขึ้น คือปฏิกิริยาของชาวบ้านที่มักจะเงียบงัน ทุกครั้งที่เธอพยายามพูดถึงหัวข้อความปลอดภัยของหมู่บ้าน เคยมีอยู่คืนหนึ่งขณะเดินเวรยาม เธอถามว่าทำไมตำรวจจึงไม่ค่อยออกตรวจ ลูกชายของชาวบ้านคนหนึ่งยิ้มอย่างอึดอัดและตอบว่า ที่นี่นะครับคุณผู้หญิง สิ่งสำคัญคือเราต้องทำตามคำสั่ง คำตอบนั้นเพียงพอที่จะเปิดตาของปิ่น นี่ไม่ใช่แค่การรีดไถธรรมดาสำหรับปิ่น นี่คือรูปแบบของการใช้อำนาจในทางที่ผิดที่ดำเนินมานานเกินไป และต้องถูกหยุดลง ในวันนั้น บรรยากาศของสำนักงานอบตคึกคักกว่าปกติ มีการประชุมประสานงานเร่งด่วนที่จัดโดยนายกอบต โดยอ้างว่าเพื่อปรับปรุงระบบความปลอดภัยของพื้นที่ ปิ่นนั่งอยู่ในมุมห้องประชุม บันทึกข้อมูลราวกับว่าเธอมุ่งเน้นไปที่ข้อมูลทะเบียนราษฎรเท่านั้น แต่จากท่าทางของนายกอบต ที่ดูไม่สบายใจ และเจ้าหน้าที่บางคนที่กระซิบกัน ปิ่นรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ประมาณ 11 โมง กลุ่มที่เธอคุ้นเคยก็ปรากฏตัวอีกครั้ง สิบเอกรังและลูกน้อง3คนของเขามาถึงด้วยก้าวที่หนักแน่นและใบหน้าเย็นชา ไม่มีคำทักทาย ไม่มีพิธีรีตอง พวกเขานั่งลงทันทีและเข้าควบคุมการสนทนาโดยไม่ละอายหรือเกรงกลัว สิบเอกรังเปิดการสนทนาด้วยการกล่าวถึงตัวเลขที่ทำให้ห้องประชุมเงียบลงทันที 1 ล้านบาท เทียบเท่า 100 ล้านรูเปียะสัปดาห์หน้าต้องมีพร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายด้านความปลอดภัย และการรับประกันความราบรื่น น้ำเสียงของเขาเรียบเฉย แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน นายกอบต ไม่ตอบโดยตรง เพียงแต่พยักหน้าเบาๆ และก้มหน้าลง ขณะที่เจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ดูสับสนแต่ไม่กล้าประท้วง ปิ่นมองดูใบหน้าเหล่านั้นทีละคน ทุกคนดูเหมือนเป็นคนที่ถูกบังคับให้เข้าร่วมเกมนี้บ่อยเกินไป แต่ไม่มีความกล้าพอที่จะต่อต้าน ในตอนแรกปิ่นยังคงระงับตัวเอง แต่เมื่อเห็นสิบเอกรังยื่นแฟ้ม และขอให้นายกอบตเซ็นเอกสารที่แม้แต่เนื้อหาข้างในก็ยังไม่ได้อ่าน เธอก็พูดขึ้นในที่สุด เธอยิงคำถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น งบประมาณจำนวนมากเช่นนั้น มีกฎหมายอะไรรองรับคะ มีคำสั่งอย่างเป็นทางการจากตำรวจอำเภอ หรือหนังสือจากจังหวัดหรือไม่ บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ทุกสายตาหันมาที่ปิ่นสิบเอกรังมองเธอด้วยสายตาที่เฉียบคมราวกับไม่เชื่อว่ามีใครกล้าขัดจังหวะคำพูดของเขา ลูกน้องคนหนึ่งของเขาเริ่มยืนขึ้น แต่สิบเอกรังยกมือห้ามไว้ เจ้าหน้าที่ใหม่ใช่ไหม สิบเอกรังกล่าวเบาๆ พร้อมรอยยิ้มเย้า ยังไม่เข้าใจวิธีการทำงานในพื้นที่ แต่ปิ่นไม่หวั่นไหว เธอยังคงนั่งนิ่ง ดวงตาของเธอมองตรงไป สิบเอกรังหันไปหานายก อบต และกล่าวเสียงดัง ถ้ามีใครมารบกวนเรื่องของเรา ให้รับผิดชอบผลที่ตามมาเอง ประโยคนั้นจริง ๆ แล้ว มุ่งเป้าไปที่ปิ่น เป็นคำขู่ที่แฝงเร้นแต่ชัดเจน ปิ่นรู้ว่าหลังจากนี้เธอจะไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไป ตัวตนของเธออาจยังไม่ถูกเปิดเผย แต่ความตั้งใจที่จะต่อต้านของเธอได้ปรากฏชัดเจนแล้ว เธอแค่ต้องรอขั้นตอนต่อไปจากสิบเอกรัง และเธอพร้อมแล้ว1 ชั่วโมงหลังจากการประชุมยุติลง สำนักงาน อบต เริ่มเงียบเหงา เจ้าหน้าที่บางคนกลับบ้านก่อนเวลา โดยอ้างว่ามีธุระครอบครัว นายกอบตก็ดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงการสบตาปิ่น รีบเข้าห้องทำงานของตัวเองและล็อกประตู ปิ่นยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะของเธอ แซงทำเป็นกำลังป้อนข้อมูล แต่ความคิดของเธอเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำไปเมื่อครู่ จะต้องก่อให้เกิดปฏิกิริยา เธอจงใจไม่กลับไปที่บ้านพักที่เธออาศัยอยู่ เพราะมั่นใจว่าบางสิ่งจะเกิดขึ้นในช่วงบ่าย และเป็นเช่นนั้นจริง ประมาณบ่ายแก่ๆ เสียงรองเท้าบูทดังขึ้นอย่างหนักแน่นที่ระเบียงสำนักงาน อบต สิบเอกรังเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเย็นชา ครั้งนี้ไม่มีพิธีรีตอง เธอเองเหรอที่ทำเป็นเก่ง สิบเอกรังถามขณะยืนอยู่หน้าโต๊ะของปิ่น ลูกน้องสองคนของเขายืนอยู่ข้างหลัง กำหมัดแน่น ปิ่นจ้องมองอย่างเฉียบคม แต่ยังคงนั่งนิ่ง ฉันแค่ถามสิ่งที่สมเหตุสมผลค่ะคุณ ถ้ามีความต้องการงบประมาณ ก็ต้องมีกฎหมายรองรับ เพื่อให้ทุกอย่างชัดเจน ปิ่นตอบอย่างเรียบเฉย แต่คำพูดนั้นกลับทำให้สิบเอกรังยิ้มเย้า เขาหันไปหาลูกน้องแล้วพยักหน้าเบาๆ ซ้อมมันซะ จะได้รู้สำนึก หนึ่งในลูกน้องเดินเข้ามาทันที พยายามคว้าแขนปิ่นออกจากเก้าอี้ แต่ในพริบตา ปิ่นก็ลุกขึ้นและจัดการชายคนนั้นด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว หมุนแขนผู้โจมตีแล้วเหวี่ยงเขาล้มลงกับพื้น อีกสองคนตกใจแต่ก็ยังคงพยายามโจมตี การต่อสู้สั้นๆ เกิดขึ้นในห้องโถงกลางของสำนักงาน อบต ด้วยการเคลื่อนไหวที่มีประสิทธิภาพและไม่ลังเล ปิ่นปัดหมัด ล็อกแขน และเตะขาคู่ต่อสู้ ด้วยความแม่นยำ ทางทหาร ภายในเวลาไม่ถึง 1 นาที ลูกน้องทั้ง3คนก็ล้มลงกับพื้น ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด สิบเอกรังถอยหลัง ดูโกรธมากกว่าประหลาดใจ ไม่คิดเลยว่าจะมีสายลับอยู่ที่นี่ เขาพึมพำเบาๆ เธอเป็นใครกันแน่ ปิ่นตอบเพียงว่า คนที่อดทนมามากพอที่จะเห็นคุณใช้อำนาจในทางที่ผิด เธอยืนตัวตรง พร้อมหากสิบเอกรังจะโจมตี แต่ก่อนที่สิบเอกรังจะทันเคลื่อนไหว เสียงชาวบ้านที่เริ่มรวมตัวกันนอกสำนักงานก็ดังขึ้น บางคนกำลังบันทึกเหตุการณ์ด้วยโทรศัพท์มือถือ สิบเอกรังมองไปรอบๆ เริ่มตระหนักว่าสถานการณ์ไม่ได้เข้าข้างเขาอีกต่อไป แต่ความเย่อหยิ่งและความโกรธของเขายังคงมีมาก เขาเดินไปข้างหน้า หยิบกระบองจากใต้เสื้อแจ็คเก็ต เตรียมโจมตีปิ่นเอง และปิ่นก็พร้อมที่จะต้อนรับเขา สิบเอกรังไม่สามารถระงับความเย่อหยิ่งของเขาได้ เขาเห็นลูกน้องของเขาล้มลงทีละคน ตอนนี้นอนอยู่บนพื้นเหมือนอันธพาล เขาเห็นชาวบ้านเริ่มเข้ามา บางคนกำลังบันทึกวิดีโอจากด้านหลังหน้าต่างสำนักงานอบต ที่เปิดอยู่ แต่สำหรับสิบเอกรัง ศักดิ์ศรีสำคัญกว่าเหตุผล เขาชักกระบองโลหะ ออกมาจากใต้เสื้อแจ็คเก็ต แล้วพุ่งเข้าใส่ปิ่นโดยไม่ลังเล การโจมตีของเขารวดเร็ว โหดร้าย และเต็มไปด้วยอารมณ์ เขาตะโกนพร้อมกับเหวี่ยงกระบองเข้าใส่ศีรษะของปิ่น แต่ปิ่นก้มตัวลงอย่างรวดเร็ว และปัดด้วยแขนซ้าย การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ไม่เหมือนลูกน้องของเขา สิบเอกรังมีประสบการณ์หลายปีในการฝึกฝนร่างกายและสถานการณ์ภาคสนาม แต่ปิ่นก็ไม่ใช่คนธรรมดา เธอไม่ได้ถูกฝึกฝนทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังคุ้นเคยกับการรับมือกับคู่ต่อสู้ที่ใช้ความคิดสกปรก และโจมตีอย่างไร้กฎเกณฑ์ กระบองเกือบจะโดนใบหน้าของปิ่นหลายครั้ง แต่เธอก็หลบหลีกหรือบล็อกด้วยศอกและไหล่ได้เสมอ เมื่อสิบเอกรังเริ่มหายใจหอบ ปิ่นก็เห็นช่องโหว่ เธอสกัดการโจมตีครั้งสุดท้ายของคู่ต่อสู้ หมุนแขนสิบเอกรัง และเหวี่ยงเขาล้มลงกับพื้นด้วยเทคนิคการทุ่มที่สะอาด กระบองกระเด็นออกจากมือของสิบเอกรังและกลิ้งไปที่มุมห้อง สิบเอกรังพยายามลุกขึ้น แต่ปิ่นเหยียบแขนของเขาในตำแหน่งล็อก และจ้องมองตรงไปที่ใบหน้าของเขา พอแล้ว เกมของคุณจบแล้ว เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย สิบเอกรังพยายามต่อต้าน แต่ร่างกายของเขาพ่ายแพ้แล้ว ลมหายใจของเขาหนัก และสายตาของเขาเริ่มสั่นคลอน ชาวบ้านบางคนที่เคยดูอยู่จากภายนอก ตอนนี้เดินเข้ามาด้านใน พวกเขาเห็นสิบเอกรังล้มลงบนพื้นอย่างราบคาบ แพ้ให้กับผู้หญิงที่พวกเขาคิดว่าเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ธรรมดา นายกอบต ที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องทำงานก็ออกมาในที่สุด ใบหน้าของเขาซีดเผือด ปิ่นปล่อยเท้าออกจากแขนของสิบเอกรัง แต่ยังคงระวังตัว เธอรู้ว่าภารกิจของเธอยังไม่เสร็จสิ้น เธอหยิบบัตรเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับ ออกมาจากกระเป๋าสตางค์เล็กๆของเธอ แสดงให้เห็นอย่างเปิดเผยต่อนายก อบต และชาวบ้าน ฉันไม่ใช่เจ้าหน้าที่ธรรมดา ฉันได้รับมอบหมายให้มาสอบสวนการใช้อำนาจในทางที่ผิด และการรีดไถในหมู่บ้านนี้ เธอกล่าวอย่างชัดเจน ทันใดนั้น บรรยากาศของสำนักงาน อบต ก็เปลี่ยนไป ไม่มีใครกล้าพูดอะไร สิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบและความละอายจากผู้กระทำผิดที่ถูกจับได้ ปิ่นยืนอยู่กลางห้องที่เริ่มร้อน และแคบเพราะฝูงชน เธอบันทึกการหายใจของตัวเอง หนักแต่สม่ำเสมอ ชายร่างใหญ่3คนตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ พยายามลุกขึ้น หลังจากถูกจัดการอย่างรวดเร็ว จากมุมตาของเธอ ปิ่นเห็นใบหน้าของชาวบ้านที่มองอยู่จากด้านหลังประตูและหน้าต่าง มีความตึงเครียด มีความหวัง แต่เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการถูกเฝ้าดูหรือถูกยกย่อง นี่คือเรื่องของการยืนหยัดเพื่อความจริงในสถานที่ที่ถูกครอบงำด้วยความกลัวมานานเกินไป อย่าลังเล ถ้าคุณลังเล คุณจะแพ้ เธอพึมพำในใจ หลักการที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่การฝึกฝนครั้งแรกในฐานะเจ้าหน้าที่ หนึ่งในลูกน้องของสิบเอกรังก็กระโดดเข้าใส่เธอจากด้านข้าง พยายามโจมตีอย่างโหดร้าย แต่ปิ่นพร้อมแล้ว เธอปัดด้วยศอกแล้วบิดข้อมือผู้โจมตี จนได้ยินเสียงข้อต่อเคลื่อนที่ ชายคนนั้นกรีดร้องและล้มลงทันที คนอื่นๆไม่รอช้า สองคนโจมตีพร้อมกันจากทิศทางที่แตกต่างกัน พวกเขาไม่ใช่ตำรวจธรรมดา ปิ่นคิดอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่ใช่นักสู้ที่ได้รับการฝึกฝน เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว ใช้พื้นที่แล้วชกตรงเข้าที่หน้าอกของคนหนึ่งจนเซถลาไปด้านหลัง อีกคนหนึ่งเธอคว้าคอเสื้อแล้วดึงลงกับพื้นด้วยการกวาดขาไขว่ การเคลื่อนไหวทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ปิ่นควบคุมลมหายใจของเธอขณะยืนตัวตรง แขนซ้ายของเธอมีรอยช้ำเล็กน้อย แต่เธอรู้ว่าบาดแผลเช่นนี้เป็นเรื่องปกติ สิ่งที่ไม่ปกติคือสายตาของชาวบ้านที่อยู่ด้านนอก พวกเขาเริ่มเชื่อ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่า ท่ามกลางความวุ่นวาย เธอมองสิบเอกรัง ตำรวจคนนั้นยังคงเงียบ แต่สายตาของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ความโกรธ แต่ยังมีความกลัว คุณเคยชินกับการใช้อำนาจด้วยการข่มขู่ผู้ที่ไม่สามารถต่อต้านได้ แต่ตอนนี้คุณกำลังเผชิญหน้ากับคนที่รู้ดีว่าคุณเป็นใคร ปิ่นคิดในใจขณะที่ยังคงระวังตัว เมื่อสถานการณ์กลับมาเงียบสงบ ปิ่นมองชายทั้งสามคนที่นอนอยู่บนพื้น เธอไม่รู้สึกภูมิใจ แต่รู้สึกโล่งใจ การต่อสู้ที่รวดเร็วนี้สำคัญ ไม่ใช่เพื่อชัยชนะ แต่เพื่อตัดห่วงโซ่แห่งความกลัว เธอเช็ดเหงื่อที่หน้าผากเล็กน้อย แล้วยืนอยู่ต่อหน้าชาวบ้านที่เริ่มเดินเข้ามาอย่างช้าๆ เธอรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยน สิบเอกรังยังไม่ขยับ แต่ปิ่นมั่นใจ ตาของเขาจะมาถึงในไม่ช้า และปิ่นก็พร้อมแล้ว สิบเอกรังในที่สุดก็ยืนขึ้น ดวงตาของเขาจ้องมองปิ่นอย่างเฉียบคม กรามของเขาแข็งแกร่ง เขาสูดหายใจยาวแล้ว ปลดกระดุมเสื้อเครื่องแบบด้านบน การเดินของเขาช้าแต่มั่นคง ราวกับยังรู้สึกว่าตนเองสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่ ลูกน้องทั้งสามคนของเขาล้มลง ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยบาดแผลและความละอาย แต่สำหรับสิบเอกรัง ความพ่ายแพ้ของพวกเขาไม่ใช่เหตุผลที่จะถอยหลัง เธอคิดว่าเธอเป็นใคร เพิ่งมาทำงานที่หมู่บ้านนี้ได้ไม่กี่สัปดาห์ ก็กล้ามาสั่งการแล้วเหรอ เขากล่าวด้วยเสียงต่ำแต่เต็มไปด้วยภัยคุกคาม ปิ่นไม่ตอบ เธอเพียงแค่ยืนอยู่ มือทั้งสองข้างอยู่ข้างหน้า รักษาระดับการระวังตัว ไม่ยอมให้อารมณ์เข้าครอบงำ คนอย่างแกไม่ได้โกรธเพราะศักดิศรี แต่โกรธเพราะอำนาจที่สั่นคลอน ปิ่นคิดในใจ สิบเอกรังเดินเข้ามาสองก้าว จากนั้นโดยไม่มีการเตือน เขาก็เหวี่ยงหมัดเข้าใส่ การโจมตีนั้นรวดเร็วและทรงพลัง แต่ปิ่นหลบลงได้สำเร็จ และสวนกลับด้วยการชกเข้าที่ท้อง สิบเอกรังถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่ไม่ล้ม คนนี้แตกต่าง ปิ่นคิด เขาไม่ใช่แค่อันธพาลในเครื่องแบบ เขามีประสบการณ์หลายปี และนั่นอาจเป็นปัญหา การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ไม่เหมือนครั้งก่อน นี่รุนแรงกว่ามาก สิบเอกรังโจมตีด้วยการเคลื่อนไหวที่หยาบคายแต่ได้รับการฝึกฝน ขณะที่ปิ่นป้องกัน หมุนตัว และมองหาช่องโหว่ หมัดบางส่วนโดนไหล่และด้านข้างลำตัวของเธอ แต่เธอก็ยืนหยัดได้ ทุกครั้งที่เธอโต้กลับ เธอแน่ใจว่ามันเข้าเป้า แต่สิบเอกรังก็ไม่ยอมล้มง่ายๆ เขายังคงลุกขึ้นมา แม้ว่าใบหน้าของเขาจะเริ่มแดงก่ำและหายใจหนัก เธอไม่รู้ว่ากำลังสู้กับใครอยู่ สิบเอกรังตะโกนพร้อมกับโจมตีด้วยเข่าอีกครั้ง ปิ่นหลบได้แล้วเตะกลับเข้าที่ด้านข้างหัวเข่าของคู่ต่อสู้สิบเอกรังล้มลง ในขณะนั้น ปิ่นไม่โจมตีอีก เธอรักษาระยะห่างที่ปลอดภัย แล้วกล่าวเสียงดัง ฉันรู้ดีว่าคุณเป็นใคร ฉันรู้บันทึกการโอนเงินทั้งหมดจากนายกอบต เข้าบัญชีของคุณ และตอนนี้ทุกคนก็รู้เช่นกัน คำพูดเหล่านั้นกระแทกแรงยิ่งกว่าหมัด สิบเอกรังพยายามลุกขึ้นอีกครั้ง แต่เข่าของเขาอ่อนแรง สายตาของเขาไม่เฉียบคมเหมือนเมื่อก่อน เขามองไปรอบๆ และพบแต่สายตาที่เย็นชาจากชาวบ้าน ไม่มีใครช่วยเขา แม้แต่นายกอบต ก็ยังยืนนิ่งอยู่ มุมห้องราวกับต้องการหายตัวไป ปิ่นยกบัตรเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับของเธอออกมา แล้วแสดงให้ทุกคนเห็น ฉันไม่ได้มาที่หมู่บ้านนี้เพื่อแซงทำงาน ฉันมาเพื่อสืบสวนและหยุดความเสื่อมทรามที่เกิดขึ้นมานานเกินไป คำพูดของเธอได้รับการตอบรับด้วยความเงียบที่ยาวนาน ก่อนที่ชาวบ้านคนหนึ่งจะกล้าปรบมือเบาๆตามด้วยชาวบ้านคนอื่นๆ และสิบเอกหลังทำได้เพียงนั่งเงียบๆ แพ้อย่างเปลือยเปล่า ต่อหน้าความจริงที่เขาไม่สามารถโต้แย้งได้อีกต่อไป สิบเอกหลังยังคงนั่งอยู่บนพื้น ร่างกายทรุดโทรม มือหนึ่งยันเขา ใบหน้าของเขาก้มลง เหงื่อไหลอาบหน้าปนกับฝุ่นบนพื้นสำนักงานอบต เขาไม่พูดอะไรอีกแล้ว การหายใจของเขาสั่นและเป็นครั้งแรกที่เขาดูเหมือนคนที่ตระหนักว่าความพ่ายแพ้ของเขาไม่ได้เป็นเพียงทางกายภาพ แต่เป็นการล่มสลายของอำนาจที่เขาสร้างขึ้นจากความกลัวของผู้อื่น ต่อหน้าชาวบ้าน ลูกน้องที่ล้มลง และหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบทางการ สิบเอกรังดูตัวเล็ก เล็กมากๆ จบแล้ว ปิ่นคิดในใจ แต่ไม่ได้รู้สึกพอใจ แต่รู้สึกโล่งใจ เพราะไม่มีอะไรที่จะโต้แย้งได้อีกต่อไป ปิ่นยืนตัวตรงอยู่กลางห้อง มองใบหน้าของชาวบ้านทีละคน เธอล้วงกระเป๋าเล็กๆที่เอวของเธอ แล้วหยิบเครื่องบันทึกเสียงและแฟลชไดรฟ์ออกมา นี่คือบันทึกการสนทนาระหว่างสิบเอกรังกับนายกอบต เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มันคือคำขอเงินรายเดือน การข่มขู่ที่แฝงเร้น และหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของเขา เธอกล่าวอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องขึ้นเสียง เธอมอบหลักฐานนั้นให้กับเจ้าหน้าที่จากอำเภอที่บังเอิญเข้าร่วมการประชุมในวันนั้น ชายคนนั้นตกใจ และรีบติดต่อสำนักงานผู้ตรวจราชการและตำรวจในพื้นที่ ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งเป็นนักข่าวท้องถิ่นก็เริ่มบันทึกคำพูดของปิ่นพร้อมกับน้ำตา ในที่สุดเขาพึมพำในที่สุดก็มีคนกล้า หนึ่งในลูกน้องของสิบเอกรังที่เริ่มฟื้นตัว ร้องขอความเมตตาพร้อมกับร้องไห้ ผมแค่ทำตามคำสั่งครับคุณ ผมไม่รู้ว่ามันจะไปไกลขนาดนี้ แต่ปิ่นไม่ตอบสนอง เธอรู้ว่าประโยคแบบนี้เป็นประโยคที่คนส่วนใหญ่มักพูดเมื่อเลือกที่จะทำตามกระแส โดยไม่เคยพยายามต่อต้าน พวกคุณทุกคนเป็นผู้ใหญ่แล้ว พวกคุณรู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ ปิ่นตอบเบาๆ โดยไม่มีอารมณ์ ชาวบ้านเริ่มเดินเข้ามาใกล้มากขึ้น บางคนที่ไม่เคยกล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อสิบเอกหลัง ตอนนี้กล้าที่จะเข้ามาและเริ่มพูดออกมา พวกเขาเล่าถึงเหตุการณ์การรีดไถ การข่มขู่ และการจ่ายเงินใต้โต๊ะที่พวกเขาถูกบังคับให้ทำ ภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง รถตำรวจจากส่วนภูมิภาคก็มาถึง เจ้าหน้าที่ระดับกลางคนหนึ่งลงจากรถ มองดูสภาพสำนักงาน อบต ที่วุ่นวายและใบหน้าที่ยังคงตกใจ หลังจากฟังคำอธิบายของปิ่น ดูหลักฐานที่แสดง และฟังคำสารภาพของชาวบ้าน เขาเพียงกล่าวสั้นๆว่า เราจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดสิบเอกรังและลูกน้องทั้งหมดจะถูกถอนออกจากพื้นที่นี้ และถูกสอบสวนภายใน ปิ่นไม่ได้พูดอะไร เธอแค่จ้องมองสิบเอกรังเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนี้เขาถูกใส่กุญแจมือโดยเพื่อนร่วมงาน ในใจของปิ่นรู้ว่างานยังไม่เสร็จสิ้นอย่างแท้จริง แต่สำหรับวันนี้ ความยุติธรรมได้เริ่มส่งเสียงแล้ว หลังจากตำรวจในพื้นที่เข้าควบคุมสถานการณ์ ปิ่นก็ได้รับเชิญให้ไปที่หอประชุมขนาดใหญ่ในอำเภอ ซึ่งจะมีการประชุมฉุกเฉินร่วมกับสำนักงานผู้ตรวจราชการและหน่วยงานกำกับดูแลภายในของตำรวจ ภายในรถราชการ ปิ่นนั่งเบาะหลังอย่างเงียบๆ พร้อมกับกลุ่มแฟลชไดรฟ์ที่บรรจุบันทึกทั้งหมดและเอกสารการทำธุรกรรม เธอจำค่ำคืนอันยาวนานที่เธอต้องแสร้งทำเป็นทำงานล่วงเวลาที่สำนักงาน อบต ได้ ในขณะที่ความจริงแล้วเธอกำลังคัดลอกข้อมูลไปยังอุปกรณ์ส่วนตัว บันทึกทางการเงินทั้งหมด จดหมายที่จงใจไม่รายงาน แม้แต่วิดีโอสั้นๆ ของการประชุมลับระหว่างนายก อบต กับสิบเอกรัง ก็ถูกบันทึกไว้อย่างเรียบร้อย ทั้งหมดนี้จะต้องเพียงพอที่จะหยุดพวกเขา ปิ่นคิด เมื่อมาถึงหอประชุมอำเภอ ห้องนั้นเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย มีหัวหน้าหน่วยงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจภายใน ตัวแทนอัยการ และผู้นำชุมชนหลายคน ปิ่นถูกขอให้นำเสนอสิ่งที่เธอค้นพบโดยสรุป ด้วยความสงบ เธอเปิดแล็ปท็อป เสียบแฟลชไดรฟ์และเริ่มอธิบายหลักฐานทีละอย่าง ตั้งแต่บันทึกเสียง ภาพหน้าจอการโอนเงิน และวิดีโอการประชุมลับ ไม่มีเสียงอื่นใดในห้องนอกจากเสียงของเธอ ทุกคนตั้งใจฟัง เมื่อบันทึกเสียงของสิบเอกหลังร้องขอเงิน พร้อมคำขู่ถูกเปิดเล่น เจ้าหน้าที่บางคนมองหน้ากันด้วยสีหน้าเคร่งเครียด หลักฐานนี้ไม่ได้เพียงแค่น่าสงสัย แต่นำไปสู่การก่ออาชญากรรมที่มีโครงสร้าง หลังจากนำเสนอเสร็จ หัวหน้าแผนกำกับดูแลของตำรวจก็กล่าวทันที ด้วยหลักฐานที่นำเสนอ เราขอประกาศว่าสิบเอกหลัง และลูกน้องทั้ง 3 คนได้ละเมิดจรรยาบรรณและกฎหมายอาญา จะเริ่มกระบวนการไล่ออกและการสอบสวนเพิ่มเติมในวันนี้ ไม่มีเสียงปรบมือ แต่ความโล่งใจก็สัมผัสได้ทันที เจ้าหน้าที่ที่ปกติจะหลีกเลี่ยงการตัดสินใจโดยตรง ตอนนี้ดูหนักแน่น ปิ่นพยักหน้าเล็กน้อย เธอรู้ว่าไม่ใช่ทุกคดีที่จะจบเร็วขนาดนี้ แต่เธอก็รู้ว่าอิทธิพลของสาธารณชน และความกล้าหาญของชาวบ้านก็ช่วยเร่งให้ทุกอย่างเกิดขึ้น ชัยชนะนี้เป็นของพวกเขาร่วมกัน นอกอาคาร นักข่าวท้องถิ่นที่ก่อนหน้านี้บันทึกวิดีโออย่างเงียบๆ ตอนนี้ได้อัปโหลดส่วนหนึ่งของวิดีโอไปยังโซเชียลมีเดียแล้ว ชื่อของปิ่นยังไม่ถูกเปิดเผย ใบหน้าของเธอยังถูกเบลอตามคำขอของเธอเอง แต่วิดีโอที่เธอยืนอยู่กลางสำนักงาน อบต และต่อสู้กับสิบเอกรังได้แพร่กระจายไปทั่ว ความคิดเห็นหลั่งไหลมาจากชาวบ้านในหมู่บ้านข้างเคียงไปจนถึงนักเคลื่อนไหวต่อต้านการทุจริตที่ยกย่องความกล้าหาญของเธอ ปิ่นมองหน้าจอโทรศัพท์ของเธอครู่หนึ่งแล้ว ปิดเครื่อง เธอไม่ต้องการแสงสว่าง เธอแค่อยากให้หมู่บ้านแห่งนั้น ปลอดภัยอีกครั้ง โดยไม่มีความกลัวทุกครั้งที่ตำรวจมาถึง และเป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าภารกิจนี้ที่เริ่มต้นด้วยการปลอมตัวธรรมดา เริ่มให้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมแล้ว สิบเอกรัง และลูกน้องทั้ง3คนถูกนำตัวไปที่หอประชุมอำเภอด้วยมือที่ถูกใส่กุญแจ เครื่องแบบของพวกเขายังคงสกปรกจากการต่อสู้ครั้งก่อน และใบหน้าของพวกเขาดูซึมเศร้าก้มหน้าลงโดยไม่พูดอะไร หอประชุมเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ ตัวแทนชาวบ้าน ผู้นำชุมชน และตำรวจบางส่วนจากหน่วยรักษาความปลอดภัยภายใน ปิ่นยืนอยู่ข้างห้อง โดยไม่มีเครื่องแบบใด ๆ นอกเหนือจากบัตรประจำตัวเล็กๆ ที่ห้อยอยู่บนหน้าอกของเธอ เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก ทุกอย่างชัดเจนแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่านคำสั่งไล่ออกสิบเอกรัง และลูกน้องของเขา เสียงของเขาไม่ลังเล คุณสิบเอกรัง เนื่องจากได้กระทำผิดประมวลจริยธรรมร้ายแรง และใช้อำนาจในทางที่ผิด พร้อมกับการใช้ความรุนแรง คุณจึงถูกปลดออกจากราชการตำรวจแห่งราชอาณาจักรไทยอย่างเป็นทางการ โดยมีผลตั้งแต่วันนี้ ทันใดนั้น ห้องก็เงียบลง นายก อบต ที่เคยลังเลก็ก้มหน้าลงอย่างลึกซึ้ง เขารู้สึกว่าความเงียบของเขาได้นำไปสู่การเติบโตของความหวาดกลัวในหมู่บ้านของเขาเอง ชาวบ้านบางคนที่เข้าร่วมมองไปที่ปิ่น บางคนด้วยใบหน้าโล่งใจ บางคนด้วยดวงตาที่เอ่อล้นไปด้วยน้ำตา พวกเขาไม่คิดว่าหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูเหมือนเจ้าหน้าที่ไหม ธรรมดาจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงในสถานที่ของพวกเขา ปิ่นตอบกลับด้วยรอยยิ้มเล็กๆ และพยักหน้าเบาๆ เธอไม่ได้ต้องการคำยกย่อง แต่ช่วงเวลานั้นเมื่อเสียงคำตัดสินอย่างเป็นทางการ ถูกอ่านต่อหน้าทุกคน เป็นการปิดฉากที่คู่ควรสำหรับการต่อสู้ของเธอ สิบเอกหลังไม่พูดอะไรเลย ศีรษะของเขายังคงก้มลง และไม่มีการโต้แย้งใดๆ สีหน้าของเขาไม่ได้แสดงถึงการต่อต้านอีกต่อไป มีแต่ความว่างเปล่า เขารู้ว่าตำแหน่งของเขาหมดลงแล้ว แม้แต่ลูกน้องของเขาก็ไม่กล้าสบตาใคร พวกเขาถูกควบคุมตัวออกจากหอประชุม โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจภายในเพื่อดำเนินการต่อไปที่กองบัญชาการภูมิภาค การเดินของพวกเขานั้นหนักและช้า แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับก้าวที่ย่าหญิงของพวกเขา เมื่อมาถึงหมู่บ้านนั้นเป็นครั้งแรก และเมื่อพวกเขาจากไป บรรยากาศของหอประชุมก็เปลี่ยนไป ราวกับว่าภาระหนักที่แขวนอยู่ในอากาศได้หายไปในที่สุด หลังจากทุกอย่างสงบลง ปิ่นก็ขออนุญาตกลับไปยังบ้านพักของเธอ เธอต้องการเก็บของและเตรียมพร้อมที่จะรายงานตัว ที่กองบัญชาการในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ก่อนที่เธอจะจากไป หญิงสูงอายุคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอที่ด้านนอกหอประชุม และกุมมือเธอแน่น ขอบคุณนะลูก เราเฝ้ารอคนแบบลูกมานานแล้ว ปิ่นยิ้มและตอบเบาๆว่า ขอบคุณที่เชื่อมั่นค่ะ เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าหลังทุ่งนาที่สงบ ปิ่นก็เดินช้าๆไปที่มอเตอร์ไซค์ของเธอ